สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 ของผู้ที่เกิดอยู่ในราศีเมษนะคะหรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิด หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีเมษแม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก แต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย King of Wands Page of Cups 8 ถ้วย Strength 10 ดาบ The Star Knight of Wands Wheel of Fortune Codependency Chemistry Calling in your soulmate Intense relationship Commitment A new chapter สำหรับความรักนะคะของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ แล้วคนที่เขาเข้ามานั้นจะเป็นคู่อธิษฐานของชาวเมษด้วยนะคะ ใครบางคนที่เราเฝ้าฝันถึง เฝ้ารอคอยเขามานานแสนนานนะคะ ประตูบานใหม่ โอกาสนะคะในการพบรักครั้งใหม่ เส้นทางเดินแห่งรักครั้งใหม่นะคะได้มาถึงนะคะชีวิตของชาวเมษแล้วจงให้โอกาสตัวเองก้าวเดินไปนะคะสู่เส้นทางใหม่ๆเส้นนั้น ส่วนคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วเดือนนี้ให้ระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหันการมีปากเสียงกับคนรักนะคะรวมถึงการพลัดพรากจากคนรักกระทันหันด้วย แต่สิ่งที่แม่มดน้อยเห็นแม่มดน้อยกลับมองว่านะคะชาวเมษบางส่วนของแม่มดน้อยนั้น มีปัญหาความสัมพันธ์ที่เรื้อรังมานานแล้วเราได้ใช้ความพยายามนะคะอย่างเต็มที่แล้วแหละที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันสามารถไปต่อกันได้ แต่มาถึงเดือนนี้นะมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ชาวเมษหลายๆคนนะจะต้องยอมรับแล้วว่านะคะเราทั้งคู่นั้นไม่สามารถนะคะไปต่อกันได้จริงๆนะคะคู่รักบางคู่อาจจะตัดสินใจนะคะยุติความสัมพันธ์นะคะยุติปัญหาที่มันเรื้อรังมานาน เพื่อให้โอกาสนะคะต่างฝ่ายนะคะต่างก็ได้ก้าวไปสู่เส้นทางเดินใหม่ๆของแต่ละคนนะคะต่างฝ่ายก็ต่างจะคืนอิสรภาพให้แก่กันและกันแล้วแหละ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่ Knight of Wands 10 ดาบ แล้วก็ 8 ถ้วยขึ้นมานะคะนั่นหมายถึงนะคะชาวเมษบางส่วนของแม่มดน้อยนะคะอาจจะมีคู่ครองที่อยู่ห่างไกลกันมักจะไม่ค่อยมีเวลาที่เจอกันสักเท่าไหร่นะคะคู่ครองอาจจะทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด หรือว่าอาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัด หรือว่าที่ต่างประเทศไปเลยก็ได้นะคะส่วนอีกความหมายหนึ่งนะคะของไพ่10 ดาบแล้วก็ไพ่8ถ้วยนะคะนั่นหมายถึงชาวเมษบางส่วนของแม่มดน้อยนะอาจจะตัดสินใจยุติ ปัญหาความสัมพันธ์ที่มันเรื้อรังในชีวิตคู่มานานแล้วตัดสินใจแยกตัวเองออกมาอยู่คนเดียวได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอาจจะมีการติดต่อไปมาหาสู่กับอดีตคู่ครองอยู่บ้างนะคะเป็นบางครั้งบางคราวเนื่องจากนะคะมีบุตรด้วยกันนั่นเอง ไพ่8ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่10ดาบขึ้นมาแต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะคะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนจะต้องระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ให้มากนะคะการมีปากเสียงกับคนรักกระทันหันการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันนะคะรวมถึงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะความไม่เข้าใจกันที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวไพ่ Strength ขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงนะคะการที่เรานะคะพยายามนะคะควบคุมบางสิ่งบางอย่างให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะจักรวาลบอกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้หรอกนะคะเราไม่สามารถนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะให้ใครบางคนนะคะเข้าใจนะคะเหมือนที่เราเข้าใจนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนะคะทั้งการกระทำแล้วก็ความคิดของใครได้หรอกสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนได้ก็คือตัวของเรานี่แหละการที่เราคาดหวังตั้งความหวังในตัวของใครสักคนมากเกินไปนะคะจะทำให้ชาวเมษนั้นมีแต่จะทุกข์ใจนะคะในเดือนนี้จะต้องปล่อยวางเยอะๆนะคะโดยเฉพาะนะคะกับนะคะ คนในครอบครัวแล้วก็คู่ครองของเรา สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะกำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์หรือว่าเป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนราศีกุมหรือว่าพบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนเหมือนจะไปเจอบททดสอบของจักรวาลเข้าอีกแล้วนะคะแต่บททดสอบครั้งนี้เป็นแค่ช่วงจังหวะระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในความสัมพันธ์การมีปากเสียงกับคนรักกระทันหันรวมถึงการพลัดพรากจากคนรักกระทันหันด้วยนะคะเดือนนี้ชาวเมษค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนนะคะต้องใจเย็นๆนะ ในเรื่องของความรักนะคะจะต้องใช้ในเรื่องของความหนักแน่นแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันมากๆนะคะความรักในช่วงเดือนมิถุนายนค่อนข้างที่จะอ่อนไหวแล้วก็เปราะบางด้วยนะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่านะคะคนรักของเรานะเหมือนกับเขานะคะ ไม่ค่อยจะใส่ใจความรู้สึกของเราเท่าที่มันควรจะเป็นเหมือนกับเราถูกละเลยนะคะเหมือนกับเราถูกเพิกเฉยนะคะถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกเหมือนที่แม่มดน้อยบอกนะคะก็ไม่น่าแปลกนะคะเพราะว่าไพ่แทนตัวบุคคลในเดือนนี้นะเขาหันหลังให้กับเราเหมือนเลยเหมือนกับคนรักเขากำลังโฟกัสอยู่ที่บางสิ่งบางอย่างไม่ได้โฟกัสอยู่ในความสัมพันธ์นะคะก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่บ้างนะคะถ้ารักกันก็จะต้องให้อภัยกันเยอะๆนะคะปล่อยเขาไปสักเดือนหนึ่งไพ่ Strength นะคะไพ่ใบนี้จักรวาลบอกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงควบคุมคนคนนี้ได้นะคะสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือจะต้องยอมรับนะคะความแตกต่างของกันและกันให้ได้แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์สามารถดำเนินไปต่อได้ ถ้าเรานะคะไปพยายามควบคุมนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงคนผู้นี้น่ะจะยิ่งทำให้นะคะเกิดความบาดหมางในความสัมพันธ์จะก่อให้เกิดเป็นการมีปากเสียงกันหรือว่าทะเลาะกันนั่นเองส่วนไพ่8ถ้วยแล้วก็ไพ่10ดาบขึ้นมาแต่ชาวเมษอีกบางส่วนของแม่มดน้อยนะคะแม่มดน้อยมองเห็นว่านะคะเพื่อนๆอาจจะตัดสินใจถอดใจแล้วแหละเพราะบางคนนะมีปัญหาเรื้อรังในความสัมพันธ์มาเนิ่นนานเหมือนเราได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มันสามารถไปต่อกันได้แต่เราทั้งคู่นั้นนะคะแตกต่างกันมากเหลือเกินทั้งในเรื่องของความคิดนะคะทั้งในเรื่องของทัศนคติมุมมองนะคะไลฟ์สไตล์นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะมันยากเหลือเกินที่จะปรับตัวเข้าหากันถึงแม้ว่านะคะเขาหรือเธอคนนี้นะจะเป็นคนที่เรารู้สึกนะคะกับเขามากๆนะคะเราจะรักนะคะเราจะแคร์เขามากๆแต่เหมือนกับว่าเราไม่สามารถยื้อความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะได้อีกต่อไปแล้วและสองไพ่8ถ้วยนะคะชาวเมษบางส่วนแม่มดน้อยอาจจะตัดสินใจ หันหลังนะคะเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปนะคะอาจจะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์นะคะที่เราไม่สามารถมองเห็นอนาคตร่วมกันได้เพื่อเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองนะคะได้ก้าวผ่านนะคะเรื่องราวเก่าๆแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเราเองนะคะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตจักรวาลนะคะฟังเสียงเรียกนะคะจากหัวใจของชาวเมษนะคะเหนือสิ่งอื่นใดจักรวาลรักชาวเมษแล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งชาวเมษนะคะถ้าใครที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าจบความสัมพันธ์กระทันหันนะคะเดือนนี้นะคะใช้เวลานะคะอยู่กับตัวเองโฟกัสอยู่ที่ตัวเองก้าวผ่านเรื่องราวนะคะที่ทำให้เราเจ็บปวดให้ได้เยียวยาหัวใจของตัวเรานะคะให้หัวใจของเรากลับมาเข้มแข็งให้ได้นะคะจักรวาลบอกว่านะคะจักรวาลได้เตรียมใครบางคนนะคะที่เหมาะสมคู่ควรไว้รอเราอยู่แล้วในอนาคตแล้วคนคนนี้นะการมาของเขาหรือเธอผู้นี้ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญด้วยนะคะเขาคือคนที่จักรวาล ได้จัดสรรนำพานะคะให้เข้ามาสู่ชีวิตของชาวเมษและเขาหรือเธอผู้นี้นะเป็นเนื้อคู่อธิษฐานของเราด้วยนะคะเขาคนนี้หรือว่าเธอคนนี้จะเป็นคนที่มีเคมีที่ตรงกันกับเรามากๆนะคะดังนั้นน่ะก้าวผ่านนะคะความรู้สึกนะคะเจ็บปวดให้ได้นะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ก้าวต่อไปนะคะกับเส้นทางเดินใหม่ๆนะคะเมื่อประตูบานเก่าปิดลงประตูบานใหม่นะคะก็เปิดขึ้นแทนนะคะอะไรที่ผ่านมาแล้วจบมาหมดแล้วจงปล่อยเรื่องราวเหล่านั้น ให้ผ่านเลยไปอย่าไปยึดติดนะคะอย่าไป ฝังใจนะคะแม่มดน้อยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ชาวเมษเสมอ สำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่ชาวเมษหลายๆคนของแม่มดน้อยนะคะจะมีโอกาสพบรักได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ Codependency ขึ้นมาเนี่ยนะคะแต่แม่มดน้อยยังมองเห็นว่ายังมีคนโสดอีกบางส่วนของแม่มดน้อยที่ยังยึดติดยังฝังใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่ผ่านมาหมดแล้วนะคะจบมาหมดแล้วอะไรที่ผ่านมาหมดแล้วนะคะจงปล่อยเรื่องราวเหล่านั้นให้ผ่านเลยไปกับกาลเวลานะคะก้าวผ่านภายในการแห่งการยึดติดที่ได้ปลดล็อกตัวเองให้ได้นะคะแล้วเราก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นนะคะความสัมพันธ์ครั้งใหม่สักที A new chapter นะคะหมายถึงนะคะการพบรักนะคะการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะเส้นทางเดินแห่งรักครั้งใหม่นั้นนะคะได้เข้ามาสู่ชีวิตของชาวเมษแล้วนะคะเมื่อประตูบานเก่าปิดลงนะคะประตูบานใหม่ก็เปิดขึ้นนะคะอะไรก็ตามที่จบลงแล้วนะคะก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของชาวเมษ Calling in your soulmate นะคะหมายถึงคนที่เป็นเนื้อคู่อธิษฐานเดือนนี้จักรวาลเปิดรับพลังงานบวกของชาวเมษนะคะลองอธิษฐานดูซิว่าความรักแบบไหนนะคะคนรักแบบไหนที่เราปรารถนานะคะที่จะพานพบใครบางคนนะคะที่เราเฝ้าฝันถึงเฝ้ารอคอยเฝ้าตามหานะคะเขามานานแสนนานลองอธิษฐานกับจักรวาลดูจักรวาลเปิดรับพลังงานบวกนะคะมีโอกาสสูงเลยนะคะที่นะคะคนที่เขาเข้ามานั้นจะเป็นคนที่เรารอคอยมานานแสนนาน Wheel of Fortune นะคะการเข้ามาของเขาหรือเธอผู้นี้น่ะไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญด้วยนะคะเขาคือคนที่พรหมลิขิตได้นำพานะคะจัดสรรนะคะเข้ามาเจอกับชาวเมษ Chemistry นะคะแล้วก็ไพ่ Intense Relationship หมายถึงคนทั้งคู่น่ะจะมีเคมีที่ตรงกันมากๆนะคะ Intense Relationship เป็นความรู้สึกนะคะผูกพันนะคะเป็นความรักที่ลึกซึ้งนะคะรุนแรงนะคะการที่เรามีความรู้สึกกับใครบางคนมากมายเหลือเกินนะคะเขาคนนี้นะคะดึงความเป็นตัวเราความรู้สึกที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในส่วนลึกของหัวใจออกมาทั้งหมดนะคะไม่ว่านะคะจะเป็นความรักความหึงความหวงนะคะความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความรักที่เกิดขึ้นใหม่นะคะจะทำให้นะคะชาวเมษได้เรียนรู้นะคะถึงมุมมองความรักในรูปแบบนะคะที่ผิดแผกแตกต่างออกจากเดิมนะคะคนที่เขาเข้ามานั้นจะโดดเด่นไปทั้งคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์นะคะหรือว่าเป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะไพ่8ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่10ดาบขึ้นมาเนี่ยหมายถึงนะคะคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะเป็นรักออนไลน์ก็ได้เป็นรักทางไกลได้นะคะหรือว่าไปตกหลุมรักกับชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะหรือว่าไปดึงดูดคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วเป็นพ่อม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายนั่นเองแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆนะคะใช้เวลาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะไม่ต้องเร่งรีบอะไรนะคะไพ่ commitment ขึ้นมานะโอกาสสานสัมพันธ์พัฒนาต่อยอดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคตนั้นมีอยู่อย่างแน่นอนแม่มดน้อยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ชาวเมษทุกคนทุกๆสถานะมีความสุขขอให้สมหวังในความรักถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ